เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งน้ำใจเวลาเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะฮะช่วงเวลาประมาณ 18:55 น.ที่แยกราชประสงค์ปรากฏว่าคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นพอเห็นคนบาดเจ็บก็ตัดสินใจลงไปช่วยเหลือทันทีโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตัวเองเลยนะครับเรามีตัวอย่างให้ดู2คนนะครับคนแรกชื่อว่านายสมชายอมรพินันท์ประจำวินอยู่ที่แยกราชประสงค์พอดีเลยหน้าธนาคารทหารไทยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุขับรถกลับมาที่วินปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาพอดีนะฮะในช่วงเวลานั้นตัดสินใจเลยว่าจะต้องช่วยคนเจ็บออกมาให้ได้มากที่สุดและคอยเป็นหูเป็นตาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แม้รู้ทั้งรู้ว่าจุดนั้นตอนนั้นอันตรายมาก
ค่ะ ค่ะ อันตรายค่ะ
ก็ตามไปฟังเสียงพี่สมชายกันหน่อยฮะ
คนเจ็บคนป่วยเนี่ยเราช่วยเหลือได้หมดช่วยเหลือไปเท่าที่ช่วยเหลือได้เราก็ภูมิใจว่า คนไทยหรือว่ามีน้ำใจทุกคนเลยครับ ช่วยเหลือกัน
เช่นเดียวกันนะครับอีกคนหนึ่งคือคนนี้คุณนิรุตอุดมลาภนะประจำวินอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ตรงข้ามกับห้างเกสรบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตัวเองเพิ่งส่งผู้โดยสารเสร็จพอดิบพอดีเลยพอได้ยินเสียงระเบิดตู้มขึ้นมานะฮะก็วิ่งไปดูแถวแถวศาลพระพรหมแม้มีความรู้สึกกลัวอยู่บ้างนะครับเพราะว่าทั้งชีวิตไม่เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะใหญ่แบบนี้มาก่อนก็ตัดสินใจเลยว่าจะต้องไปช่วยคนเจ็บออกมาให้ได้นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามพยุงผู้บาดเจ็บให้มาใกล้กับรถพยาบาลให้มาหาเจ้าหน้าที่ให้ได้เร็วที่สุดและในระหว่างนั้นก็ดูโดยรอบก็ซาบซึ้งถึงความมีน้ำใจของอีกหลายๆคนที่ไปช่วยเหลือไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยยังมีชาวต่างชาตินะครับที่ไปช่วยเหลือคนต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยกันเองด้วยเหมือนกันนะครับก็คิดเสมอนะครับว่าคนไทยเวลาวิกฤตแบบนี้ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวไปฟังเสียงครับ
ก็อยากจะช่วยเนาะแต่ว่าคนที่ว่านอนนิ่งก็คือช่วยอะไรไม่ได้แล้วเจ้าที่เขาไม่ให้จับเขาบอกว่าเราช่วยคนเจ็บไปก่อน
เรียกว่าคนเจ็บเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเพียงแค่นาทีเดียวก็มีความหมายต่อชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะก็ต้องชื่นชมพลเมืองดีทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ